สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับเราพ่อลูกเล่งหงกับรายการนี้ครับ กินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ ครับ แน่นอนครับก็ต้องเจอผมครับเฮียซ้งจากภัตตาคารเล่งหงพระราม 2 สุขุมวิท 62 พันนกตัดใหม่นะครับภัตตาคารเล่งหง original มีเพียง 3 สาขาเท่านั้น ไม่มีสาขาอื่นที่ไหนนะครับ
และผมนิกเล่งหงครับ
มาร่วมฉลอง 62 ปีกับเล่งหงซาลาเปาครับกับความอร่อยระดับภัตตาคารนะครับเสิร์ฟความอร่อยถึง 8 ไส้ด้วยกันนะครับแล้วก็ยังมีครับพายเปาเล่งหงครับแป้งพายเนี่ยกรอบนอกนุ่มใน 4 ไส้ 4 สไตล์ครับสามารถสั่งซื้อได้ทั้ง LINE add หน้าร้านภัตตาคารเล่งหงทั้ง 3 สาขาและหน้าร้านเล่งหงซาลาเปา สาขาไบเทคบางนาครับโซนซัมมะกรีนวิลเลจสาขาตึก SCG บางซื่อสำนักงานใหญ่ สาขาปั๊มบางจากรังสิตคลอง 2 หน้าหมู่บ้านฟ้าลากูล หรือตามงานออกบูธต่างๆนะครับหรือใครมีพื้นที่เราเช่าอยู่ประจำติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพูดถึงเล่งหงก็ต้องโปรโมชั่นนี้ครับเป็ดปักกิ่งครับเหลือเพียง799 บาทเท่านั้นพระกระโดดกำแพงเหลือเพียง480 บาทเท่านั้นต้องสั่งครับผม
และโปรโมชั่นร้านอาหารญี่ปุ่นเล่งหงริวโฮพระราม 2 ครับ ข้าวด้งเริ่มต้นเพียงแค่ 109 บาท แถมฟรีซุปมิโซะทุกออเดอร์นะครับ เมนูเซตครับ เริ่มต้นที่ 255 บาทครับ ไม่ว่าจะเป็นงานประชุมนะ งานเลี้ยงบริษัท ทางร้านเนี่ยยินดีให้บริการแบบไม่มีขั้นต่ำเลยครับแซลมอนปาร์ตี้ P2 ครับแซลมอนซาชิมิที่มีน้ำหนักถึงครึ่งกิโลกรัมลดพิเศษเหลือเพียงแค่ 799 บาท กับการนำเสนอถึง 3 เมนูครับ และปิดท้ายด้วยเซตที่ขายดีมาก ๆ เลยครับ มากุโระเซตซื้อ 1 แถม 1 ครับ ความฟินที่ไม่ควรพลาด และกิจกรรมแจกเหมือนเดิมทุกสัปดาห์ครับ กับผลิตภัณฑ์ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ ง่าย ๆ เลยฮะ แค่กดเพิ่มเพื่อนเราครับใน Line แอดครับ แล้วเซลฟี่ตัวคุณเองกับรายการของเราที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้ฮะ แล้วก็ส่งมายัง Line Official ครับ ก็รับไปเลยฮะ ขิงผงสูตร original และก็ขิงผง 100%สูตรไม่มีน้ำตาลตราบ้านสมุนไพร 5 รางวัลครับ
และตอนนี้ครับบ้านสมุนไพรเขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่ครับชาสมุนไพรใบหม่อน มีทั้งแบบซองแช่และแบบ refill นะครับและเครื่องดื่มชาสมุนไพรดอกคำฝอย สูตรเพิ่มความหอมนะครับหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแผนกชากาแฟทั่วประเทศไทยนะครับสั่งซื้อทางออนไลน์ LINE add Shopee Lazada TikTok ก็สั่งซื้อได้ และสำหรับใครที่จะไปร่วมเที่ยวกับเรานะครับทุกทริปที่เราจัดนะครับโทรมาจองด่วนๆเลยนะครับรับรองว่าเที่ยวเจาะลึกกินอร่อยนอนสบายต้องไปกับกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ นะครับถ้าพร้อมแล้วไปพบกับช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายวันนี้พ่อลูกเล่งหงครับจะมาแนะนำร้านอร่อยเช่นเคยนะครับนี่ครับวันนี้เราอยู่ที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท
ตีตาย
62 นะครับของอร่อยที่เราจะแนะนำในวันนี้เนื่องในโอกาสฉลอง 62 ปี ภัตตาคารเล่งหงนะครับนี่ครับ
ครับ
เรามีอะไรที่มาคืนกำไรให้ลูกค้าเราด้วยการจัดโปรครับบุฟเฟ่โต๊ะจีนเป็นบุฟเฟ่ all you can eat นะครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยป้าว่าทำไมถึงทำบุฟเฟ่ครับ
ร้านเราเนี่ยฉลองครบรอบ 62 ปี ก็เลยคิดว่าเราจะจัดเป็นกิจกรรมบุฟเฟ่โต๊ะจีนเนี่ยนะครับ all you can eat จัดขึ้นมา 3 เดือน
ครับ
ให้ลูกค้าของเราเนี่ยได้มาอิ่มอร่อยครบถ้วนสไตล์โต๊ะจีนแต่เป็นแบบบุฟเฟ่
ใช่
ในราคาที่สบายสบายกระเป๋าบุฟเฟ่ของเรามี 2 ราคาด้วยกัน
ครับ
ราคาแรกนะครับก็คือ 1,099 บาท ลดเหลือเพียง 699 บาทเท่านั้น อีกหนึ่งเซตเมนูของเราคือเซตเมนู special เลย
อืม
ราคาเต็ม 1,299 บาท
อืม
ลดเหลือเพียง 899 บาทเท่านั้น
ครับ
จัดเต็ม 2 ชั่วโมงเลยนะครับผม ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2567 นะครับ
ครับ
เซตเมนู special คุณสามารถทานเป็ดปักกิ่งได้
ครับ อืม
ไม่อั้น คุณจะได้หูฉลามน้ำแดงหนึ่งที่ คุณจะมีขนมจีบกุ้งนะครับ แล้วก็มีเสี่ยวหลงเปาทานได้ไม่อั้น
มาเริ่มต้นเมนูแรกครับหูฉลามครับด้านนี้เลยฮะ
เด็ดมาก หูฉลามคือหนึ่งเมนูที่ special มากๆ สามารถสั่งได้สำหรับเซต special หนึ่งที่ต่อหนึ่งท่านไปเลยครับ
เมนูต่อไปครับนั่นก็คือกุ้งทอดราดซอสวาซาบินั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีกุ้งทอดครีมสลัดด้วยนะครับนี่ฮะ
เราจัดเต็มให้คุณอย่างนี้ฮะ ท่านผู้ชมมั่นใจในคุณภาพแน่นอนนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีคู่เล่งหงมานานครับ เมนูต่อไปมาทานโต๊ะจีนก็ต้องมีปลาทาน
ใช่ฮะ
เนื้อปลานึ่งซีอิ๊วแล้วก็เนื้อปลานึ่งมะนาวครับผม
ใช่ครับ
นี่เนื้อปลานึ่งซีอิ๊ว สดมากซอสอร่อยของคุณจะออกแซ่บๆหน่อยนะนึ่งพริกมะนาว แซ่บไหม
แซ่บ อร่อยมากเมนูผักก็มีนะครับผมวันนี้เนี่ยขอแนะนำเป็นนี่เลยนะฮะคะน้าฮ่องกงผัดซอส XO ครับแล้วก็ผักป่วยเหลงไฟแดงนั่นเองนี่
ถูกใจถูกใจดีไหมดีไหม
ดีมากเลยครับ นอกเหนือจากอันนี้แล้วนะฮะเราก็ขอปิดท้ายด้วยเบรกนี้ครับนั่นก็คือซุปนั่นเองนะฮะซุปเนี่ยวันนี้จัดให้2อย่างนะฮะที่มาแนะนำกันนะครับมีซุปกระเพาะปลาน้ำแดงและก็ซุปเสฉวนนั่นเองครับผม
ต้องบอกว่าทั้งสองราคาที่เราขายเนี่ยคุณสามารถสั่งซุปกระเพาะปลาน้ำแดงกับซุปเสฉวนมาแบบไม่อั้นนะครับกินได้เลย2 ชั่วโมง คุณภาพดีมาก คัดสรรระดับภัตตาคารนะครับผม
ฝากไว้เลยนะครับกับโปร All You Can Eat ครับบุฟเฟ่โต๊ะจีนครับมี 2 ราคานะครับ จากปกติ 1,299 บาทนะฮะลดเหลือ 899 นะฮะแล้วก็ 1,099 บาทครับลดเหลือเพียงแค่ 699 บาทครับ โปรนี้ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2567 นี้ครับ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูว่ามีเมนูอะไรที่อยู่ในบุฟเฟ่โต๊ะจีนเราที่คุณต้องกินให้ได้ครับผมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตา ย
กลับมาอร่อยกันต่อกับช่วงเฮียซ้งตีตายครับวันนี้พ่อลูกเล่งหงจะแนะนำครับร้านอร่อยอีกหนึ่งร้านนะครับภัตตาคารเล่งหงครับฉลองครบรอบ
ตีตาย
62 ปีจัดโปรโมชั่นนะครับบุฟเฟ่โต๊ะจีนนะครับ All you can eat นะครับมี2ราคาด้วยกันนะครับราคาแรกเท่าไหร่ครับนี่ครับ
ราคาแรก 1,299 บาทครับลดเหลือเพียงแค่ 899 บาท และอีกราคาหนึ่งครับ 1,099 บาท ลดเหลือเพียงแค่ 699 ครับ ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2567 นี้ครับผม
บุฟเฟ่โต๊ะจีนที่เราจัดขึ้นมานะนิกมีครบถ้วนของการทานโต๊ะจีนเลยนะเริ่มตั้งแต่ติ่มซำนะครับผักต่างๆนะครับซุปน้ำแดงต่างๆนะครับเมนูต่างๆมีครบถ้วนเสิร์ฟอยู่ในเมนูเซตที่เราจัดให้คุณเลยนะครับ
และวันนี้นี่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับ ช่วงท้ายเดี๋ยวมีโปรมาแจกให้ใช้แบบฟรีๆครับ
แน่นอนพูดถึงเล่งหงนะครับก็ต้องเมนูนี้เลยครับเป็ดปักกิ่งครับผ
นี่เลย
มเป็นหนึ่งเมนูที่ใครมาที่ร้านนี้ก็ต้องสั่งทาน
ใช่
ในเซ็ตพรีเมียมนะครับ
ครับ
จัดโปรเหลือเพียง899 บาทคุณสามารถทานเป็ดปักกิ่ง2 ชั่วโมงไม่อั้นนะครับ อร่อยจัดเต็มอ่ะกินได้ไม่อั้น
สามารถทานกี่ชิ้นก็ได้นะฮะ เป็นโปร all you can eat อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการได้เลยนะ เป็ดเราก็ใช้วิธีการทำแล้วก็เกรดเดียวกับที่เราขายที่ทางร้านเลยนะครับ
จัด10 กินเลยได้ไหมคนเดียว
ได้แต่ถ้าทานไม่หมดผมปรับนะครับ ฝากไว้เลยนะครับกับโปรโมชั่น all you can eat นะครับบุฟเฟ่โต๊ะจีนนะฮะ มี 2 ราคานะครับ โปรแรกจากราคาปกติ 1,299 บาท ลดเหลือ 899 และอีกราคาหนึ่งครับคือ 1,099 บาทครับ ลดเหลือเพียงแค่ 699 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2567 นี้เท่านั้นนะครับ
เราจัดทั้งเล่งหงพระราม2สุขุมวิท62และพันนกตัดใหม่แนะนำนะครับให้โทรจองโต๊ะหรือสำรองที่นั่งก่อนเพราะว่าเราจะได้จัดอาหารเตรียมไว้บริการคุณร่วมฉลอง 62 ปีไปกับภัตตาคารเล่งหงของเราด้วยนะครับเฮียซ้งบอกเลยนะครับถ้ามาที่ภัตตาคารเล่งหงทั้ง3สาขาต้องมาจัดบุฟเฟ่โต๊ะจีน All you can eat ในราคา899 บาทและ699 บาทให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตา ย และวันนี้ต้องขอขอบคุณ Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับ ผู้ให้บริการด้านความงามกว่า 30 ปี กับโปรแกรมฟื้นฟูร่างกาย Oxygen Therapy สำหรับผู้โชคดีครับ 10 ท่านแรกครับ ทดลองใช้ได้เลยนะฮะ จองคอร์สหรือสอบถามเพิ่มเติมง่ายๆเลยครับ add ไลน์ครับ ที่ไลน์แอดครับ @aroundtheworld ครับ หรือสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ สามารถใช้บริการได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 นี้นะครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีทั้งแบบสูตร original และขิงผง 100% ไม่มีน้ำตาลนะครับสามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ไปที่ Herbal House_official ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดครับ @HerbalHouse TikTok search ไปที่ Herbal House ครับผมอร่อยขนาดนี้พ่อลูกเล่งหงขอมอบป้ายการันตีความอร่อยร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตา
ตีตาย
ย
เมนูหลากหลายอาหารคุณภาพดีทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะและถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหนอย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงนะครับพาทุกท่านครับมารู้จักกับสาขาใหม่ของชาตามือเหมือนเดิมนะฮะวันนี้เนี่ยนิกพามาแถวเอกมัยครับใครที่อยู่แถวเอกมัยนะฮะคุณสามารถมาซื้อที่นี่ได้แล้วนะครับสาขาที่เขาตั้งอยู่ที่นี่คือศูนย์การค้าเกตเวย์เอกมัยชั้น G นั่นเองนะฮะร้านนี้นะครับเขาเปิดให้บริการทุกวันนะฮะตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มเลยนะครับบอกเลยว่าตอนนี้นะฮะทุกพื้นที่ครับจะ happy ไปด้วยชาตามือทั้งหมดเลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้ชาตามือเนี่ยเขามีกว่า 180 สาขาทั่วประเทศไทยแล้วนะครับวันนี้ครับนิกจะพาทุกท่านครับมารู้จักกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของชาตามือครับที่เรียกได้ว่าเป็นเมนูใหม่ของเขาเลยนะฮะนั่นก็คือเมนูชา Black Tea ซีลอนนั่นเองครับโดยเมนูชา Black Tea ซีลอนของชาตามือเนี่ยชงด้วยผลิตภัณฑ์ชา Black Tea ครับที่ใช้ใบชาของชาดำนะฮะ 100% เลยทำให้ได้กลิ่นหอมครับและรสชาติที่เข้มข้นนั่นเองฮะเป็นเอกลักษณ์ได้ลองแล้วติดใจแน่นอนครับทุกท่านและเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตามือครับวันนี้ก็ต้องขอยกให้นี่เลยที่นิกแนะนำไปนะฮะนั่นก็คือชา Black Tea ซีลอนนั่นเองมี 3 เมนู 3 สไตล์ด้วยกันครับมาเริ่มต้นตัวแรกกันเลยครับชา Black Tea ซีลอนนมนั่นเองนี่เลย อันนี้นะฮะคือชาซีลอนนะก็จะมีความแตกต่างจากตัวชา signature ของทางชาตามือนะแต่บอกได้เลยว่าใครที่ชอบทานชา Black Tea ซีลอนนะนี่คุณมาลองเลยครับแถวนี้มีแล้วหรือว่าช็อปชาตามือมีหมดเลยไปใช้บริการกันเยอะๆนะนี่ Black Tea อันนี้ไม่ธรรมดาสไตล์ที่ 2 ครับเป็นชา Black Tea ซีลอนลาเต้นั่นเองนี่เลย นี่ฮะด้านล่างเนี่ยที่เห็นอยู่นะครับเป็นสีเขียวๆเนี่ยนี่ครับอันนี้เนี่ยเรียกว่าไข่มุกมรกตหอมใบเตยนั่นเองนะฮะ สไตล์ที่2นะครับก็จะแตกต่างสไตล์แรกก็คือว่าอันนี้เนี่ยความพิเศษก็คือเขาเนี่ยใช้นมสดของชาตามือครับที่ปราศจากนมข้นหวานนะทานเข้าไปแล้วเนี่ยอร่อยละมุนสุดๆเลยละฮะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นอย่างที่นิกบอกไว้ว่ามีไข่มุกอยู่ด้านล่างด้วยครับอันนี้เนี่ยเรียกว่าไข่มุกมรกตหอมใบเตยนะฮะเวลาคุณทานเข้าไปคู่กับเมนูนี้แล้วเนี่ยก็จะเพิ่มความหนึบหนับกับความละมุนของนมสดของชาตามือนั่นเองครับ สุดยอดไปเลยต่อกันที่เมนูสุดท้ายเลยครับสไตล์ที่3นะฮะเป็นชา black tea ซีลอนวีแกนนั่นเองครับนี่เลยนี่ อันนี้นะฮะสำหรับสายวีแกนนะครับที่นิยมชอบทานรสเข้มนะ นี่เขาบอกเลยว่าตอบโจทย์สุดๆเลยครับ อย่างที่นิกบอกไว้นะครับว่าอันนี้เหมาะสำหรับสายวีแกนนะฮะที่นี่ครับเขาใช้เป็นนมข้าวโอ๊ตแทนนมวัวนั่นเองฮะแล้วที่สำคัญก็คือทานเข้าไปแล้วนัวอร่อยอีกด้วยนะและข้างในนี้ครับก็จะมีมุกบุกอีกด้วยนะฮะทานเข้าไปแล้วเนี่ย feel เหมือนมุกบุกมีรสชาติเลยนะแต่ว่าไม่ได้มีรสชาตินะฮะมันความหวานจากตัวนมข้าวโอ๊ตอร่อยมากทั้งหมดนี้ครับเป็นเมนูชงจากผลิตภัณฑ์ชา black tea ครับสูตรพิเศษฮะคัดสรรพันธุ์ชาอย่างดีครับผลิตด้วยกรรมวิธีสุดพิถีพิถันครับจนได้ชาดำชั้นยอดครับรสชาดำเข้มข้นหอมอร่อยนั่นเองใครที่อยากไป enjoy ความอร่อยนะครับกับชา black tea ซีลอนนะฮะทั้ง 3 เมนู 3 สไตล์ สามารถไปใช้ได้ที่หน้าร้านชาตามือครับตอนนี้เนี่ยร้านชาตามือมีกว่า 180 สาขา หรือสาขาใหม่ที่นิกพามาแนะนำในวันนี้เนี่ยนั่นก็คือสาขาศูนย์การค้าเกตเวย์เอกมัยนั่นเองนะฮะตั้งอยู่ที่ชั้น G นะครับเขาเปิดให้บริการทุกวันนะฮะตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มนั่นเองอร่อยไปกับชา black tea ซีลอนแล้วนะฮะวันนี้นี่ก็ต้องขอปิดท้ายด้วยนี่เลยครับชาเขียวจับเลี้ยงน้ำผึ้งนั่นเองของชาตามือเช่นกันครับท่านผู้ชม ด้วยสมุนไพรจับเลี้ยงครับที่รสชาติเข้มข้นครับหอมน้ำผึ้งครับได้ประโยชน์จากสมุนไพรและใบชาเขียวนั่นเองนะฮะเมนูจากผลิตภัณฑ์ชาเขียวครับผสมปรุงสำเร็จชนิดผงครับรสชาติชาเขียวเข้มข้นชงง่ายครับเพียงเทซองชงกับน้ำร้อนก็สามารถอร่อยกับชาเขียวแก้วโปรดได้ทันทีสดชื่นดับกระหายคลายร้อนครับดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นสามารถหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตามือกว่า 180 สาขาทั่วประเทศไทยนะครับ Shopee Lazada search ว่าชาตามือครับหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE แอดครับแอดชาตามือครับและอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีแบบสูตร original และสูตรขิงผง 100% ไม่มีน้ำตาลนะครับสามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada search ว่า Herbal House _official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ LINE แอดครับ @Herbal House ครับ TikTok search ว่า Herbal House ครับและสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตามือที่ไหนกันต่อเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ
พ่อลูก ปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโป เป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงจะแนะนำร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับวันนี้แนะนำร้านนี้เลยครับ The Big Tree ครับตั้งอยู่ที่ซอยท่าอิฐ 14 ครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ ครับอิ่มอร่อยครบ 2,000 บาทครับรับฟรีทันทีเครื่องดื่มเมนูโซดาเมนูใดก็ได้นะครับ1ที่ต่อ1ใบเสร็จไปเลยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง31กรกฎาคม 2567 ครับผม
The Big T Cafe and Restaurant ครับแลนด์มาร์คคนชิคที่ต้องไปเช็คอินด่วนๆนะฮะประทับใจตั้งแต่เดินเข้าร้าน กับโซนสระว่ายน้ำระบบเกลือครับ ให้เหล่าเด็กๆเนี่ยได้มาปล่อยพลังแบบจัดเต็มครับ เดินเข้าไปอีกนิดเนี่ยก็จะเจอกับลานกว้าง ที่เปิดโซนให้นั่งแบบเลือกกันไม่ถูกเลยฮะ ต้องโดนตกไปกับเมนูอาหารของทางร้านแน่นอนครับด้วยวัตถุดิบที่ทางร้านเลือกมาอย่างพิถีพิถันตอบโจทย์ทุกวัยในครอบครัวครับ มาเริ่มต้นกันที่เมนูจิ้มจุ่มรวมหมู เซตรวมหมูตัวเด็ดครับ ราดมาด้วยซอสตัวลับ ผักเอยน้ำซุปเอยจิ้มด้วยน้ำจิ้มจุ่มบิ๊กทีครับ บอกเลยว่าถูกต้องที่สุดข้าวผัดหมูจานใหญ่ครับ ผัดมาแบบแห้งๆ ตัวไข่ที่เคลือบข้าวมาแบบเหลืองๆเนี่ยเจอกับหมูนุ่มๆ ราดพริกน้ำปลาไปสักช้อนนี่คือจบเลยจ้า น้ำตกหมูย่างครับ ปรุงมาแบบถึงเครื่องรสชาติจัดจ้านหอมข้าวคั่ว โดนแล้วมีซีดแน่นอน ยำคะน้ากุ้งสดครับ น้ำยำทำมาแบบครบรสครับ เจอกับความกรอบของคะน้า ความเด้งของกุ้ง ความละมุนของหมูสับโหเข้ากันเหลือเกิน เร็วๆนี้ทางร้านจะเปิดโซนสอนภาษา และก็โซนสอนว่ายน้ำเพิ่มอีกด้วยนะทุกคน
อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับร้านนี้บรรยากาศดีๆนะครับ The Big Tree ซอยท่าอิฐ 14 ครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราครับเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ ครับอิ่มอร่อยครบ 2,000 บาทครับรับฟรีทันทีเครื่องดื่มเมนูโซดาเมนูใดก็ได้นะครับ1ที่ต่อ1ใบเสร็จครับตั้งแต่วันนี้ถึง31กรกฎาคม 2567 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย
ก่อนลาจากไปวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับเล่งหงริวโฮพระราม 2นะครับครบถ้วนทั้งครัวร้อนครัวเย็นนะครับท่านสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะครับโออิชิเดสกา
ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบสูตร original และก็สูตรขิงผง 100%ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ว่า Herbal House_official ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดครับ @HerbalHouse ครับ TikTok search ว่า Herbal House นะครับ
รู้จักกันหรือยังครับเล่งหงซาลาเปาตอนนี้มี4สาขาแล้วนะครับเดอะพาร์คคิวชั้น 1 พระราม 4 นะครับสาขาไบเทคบางนาโซนซัมมะกรีนวิลเลจครับสาขาตึก SCG บางซื่อสำนักงานใหญ่ครับและสาขาปั๊มบางจากรังสิตคลอง 2 หน้าหมู่บ้านฟ้าลาคูนใครอยู่ใกล้แถวนั้นสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยนะครับสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่กับช่วงพ่อลูกปั่นโป เปิดจองแล้วที่ตะลุยเที่ยวญี่ปุ่นกับ 3 เมืองดังฟุกุโอกะ คิวชู มิยาสกิ ชมหมู่บ้านยูฟูอิน เยือนมิยาสกิ ชมความงามศาลเจ้าทคาชิโฮะ ตื่นตากับหุบเขาทคาชิโฮะ แหล่งท่องเที่ยวเสริมดวงชะตา ถ่ายรูปเช็คอินกับหุ่นยนต์กันดั้มยักษ์ที่ห้างลาล่าพอร์ต เรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ใจเรากินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ นะครับ กินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ สัปดาห์นี้ครับเฮียซ้งจะพาไปบุกใจกลางเมืองนาโกย่าครับบอกเลยว่าบรรยากาศคึกคักสุดๆ สนุกสนานมากเลยนาโกย่า เฮียต้องบอกเลยว่าจะพาไปกินร้านเด็ดของเมืองนาโกย่าด้วยนะ บอกเลยอร่อยมากจ้า กินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ กับเฮียซ้งเล่งหงครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ใจกลางเมืองนาโกย่าครับท่านผู้ชม สถานที่แห่งนี้ยามค่ำคืนนะครับ เป็นถนนสายราตรีก็ว่าได้นะครับ คือมีร้านอาหารร้านรวงต่างๆ ผมว่าเราไปหาของอร่อยสักร้านหนึ่งริมทางเป็นพวกร้านอะไรเดี๋ยวเราเดินดูนะฮะถ้าหากว่าชอบร้านไหน ผมจะพาท่านผู้ชมตามเราไปเลยครับ มาเลยครับ โอ้โหครับกลางค่ำกลางคืนนี่ไฟ ดูแสงสีของเขานะครับ โอ้ตามมานี่ครับมีอยู่ร้านหนึ่งผมสนใจ เป็นร้านเล็กๆ นั่งได้ประมาณนัก10 คน ไปดูว่าเขาจะขายอะไรกันครับ ท่านผู้ชมครับ เราเดินมาด้านในใกล้ๆเนี่ยเราจะรู้ได้ว่าร้านนี้ขายอะไร ให้สังเกตอย่างที่ผมบอกไว้ คนญี่ปุ่นเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเราอ่านไม่ออก แต่ให้มองจากภาพของร้านเขาครับ ที่ป้ายของเขา จะเป็นรูปไม้เสียบแล้วก็มีเนื้อสัตว์ต่างๆ ให้สันนิษฐานว่าเป็นร้านปิ้งย่าง <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตสั่งสักหลายไม้มาลองชิมดูหน่อยเผื่อท่านผู้ชมมานาโกย่าจะได้มาลองชิมกันบ้างครับ ที่ ลูกชิ้นไก่ เขาเนี่ยเอาเนื้อไก่เนี่ยมาบดแล้วก็ปั้นเป็นลูกยาวๆเขาเรียกว่าลูกชิ้นไก่ <laughs> แปลกดีชิมเลยดีกว่า ลูกชิ้นไก่นาโกย่า โอ้โห อร่อยอ่ะซอสที่เขาทาเวลาเขาย่างเนี่ย บรรจงย่างมาก <laughs> อันแหลมอีกหนึ่งเมนูครับนี่คือตับไก่ครับท่านผู้ชม ตับไก่ย่างเมืองนาโกย่า อบอวน นี่ครับอีกหนึ่งอย่างหัวใจไก่ <laughs> ทำไม ชีวิตมันช่างมีความสุขอย่างนี้ เดินทางไปทุกที่เจอของอร่อยที่ไหน แวะกินมีความสุขมาก และสัปดาห์หน้าครับเฮียจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนกันต่อห้ามพลาดนะครับ
และอย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยมีนัดกันทุกสัปดาห์เวลา 8:30 น.รายการนี้ต้องรอชมไม่งั้นเฮียซ้ง ตีตาย